สวัสดีนะคะนี่นะคะก็อ่ะนี่ก็รถอีกคันกำลังเดินทางนะคะเนาะก็ไปช่วยกันนะคะ นี่นะคะอ่ะไปแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูนมเปรี้ยวกันนะคะ มันไม่มีอะไรแม่หวัง ถุงทองได้ยินแต่เสียง นี่นะคะโอ้โหถุงทองกับน้องอ้นอยู่ใกล้กัน
ถุงทองกับวีโก้
โอ้
มีเสียงมีเสียงร้องด้วยนะเนี่ย
หืม
เสียงเขาร้องเหมือนเด็ก
จริงเหรอ
เนี่ยไง
นี่ไง
เออ
โอ้ย
ผมเพิ่งจะได้ยินเสียงร้อง
เขาร้องแบบนี้เหรอ
อืมเขาง่วงนี่นะ
มัน มันเหมือนเด็กอะ
อ๋อ
ง่วง
ร้องเหมือนเด็กไงผมก็เลยงง
เหมือนอย่า อ
เอาบักอ้ายลังนอืนบอ
ม เหมือนเขาไม่สบายเนาะ
ไม่ใช่เขาง่วงเขาอ้อนเขาชอบอ้อนเขานอนกับคน
เหรอ อ๋อจริงเหรอ
อืม
อืมตัวนี้น่ะ
เดี๋ยว
อ๋อนี่ฟันเขาบอกสีส้มๆอ่ะ
ใช่ฟันก็ไม่แปรง
เหรอ
<laughs>
<laughs> ดูฟันเหลืองเลย
ต้องต้องเอาไปขัดหินปูน
นี่นะคะอ้นนะคะอ้นนะคะ
ต้องไปใช้ยาสีฟัน
ต้องเอาไปฟอก
นี่ตัวอ้น
เจนเฮิร์บมานี่ ดูฟัน้
โอ
ฮะ
แล้วคือตอกไฟเซอยู่ลุงเราไปที่นี่บ่
ถ้าไปบางเยี่ยม
ไปโรงเรียน
เขาอยู่เขาชอบอยู่คนนี้ก็สงสัยจังเลยว่าตัวอะไรอะไร
จากเมื่อสองเมื่อ
เอาสิโต๊ะคนรถเอาสะเอาอะดมดม
ถุงทองสงสัยนะคะว่าตัวอ้นคืออะไรนะคะ
ดมเบิ้ง ดม
อ่ะเล่นไป
ดม งงงง
อืมเหมือนคนเลยเนาะร้องอ่ะเหมือนเด็กเลย
อืม
ดูดูถุง
เขากลัวตก
อืมอืมอยู่ไหม
ทองก็ดมใหญ่เลยนะคะ
เขากลัวตกเขากลัวตก
อืม เฮ้ย
นี่ก็เฮาเฮา
เฮ้ย <laughs>
นี่จะเฮาอะไรนักหนา
ตอนกลางคืนเห่าไหม
ไม่กลางคืนอยู่ในบ้าน
อืม
มาวิ่งตามพ่อมันลงมาไอออสอุ้มไว้เออ
จริงเหรอ โอ
อืม้ ก็นี่ไง
ไม่ได้นะทีนี้ ทีนี้ไม่ได้นะแอดไทยเผลอไม่ได้นะ
แน่
อืม
ดูตามมันจะหลับ
เนาะ
มันง่วง
อืม
ดูดูดู
นี่ติดมือนะ
นี่นะคะ อ้นนะคะง่วงนอนนะคะอ้าวหลับแล้ว อืม
งงที่ว่ามันร้องเสียงเหมือนเสียงเหมือนเด็ก
เขาเขาชอบอยู่กับคนใช่ไหม
อืมตัวนี้นะเขาเจ้าของเก่าเขาเลี้ยงเขาเอานอนด้วยอยู่ในห้องอะไรเงี้ย
โอ้เขาก็เลยติด
อืม
เออแล้วพอมันเราเอามาใส่ท่อไว้เขาละร้องทุกคืนอืม
อื ม
มันต้องไปเป็นท่อไปนอนกับเราอ่ะเออไม่ในท่อเหมือนเดิม
อืม
อ้าวแล้วถ้ามัน
เอาไว้ในท่อหนู <laughs> ไม่ให้นอนด้วยนะ
โอ้มันก็สิร้องทั้งคืนเลยนะ
อืม
อืม
มันไม่ร้องทั้งคืนเลยบอก
มันก็ร้องอยู่นะ
ต้องหาที่ไอ้นั่นใช่ไหมต้องหาหาผ้าหาอะไร
อืม
ไม่เขาเขาเขาจะทำเขาจะกัดอันไม้ไผ่ทำรังเขาเอง
อ่า โอ
อ๋อ
อื้ม
แต่ฟันเขาเหมือนเหมือนของปลอมเลยเนาะเหมือนเอาอะไรมาแปะอ่ะ
อืมอืมอืม
ฟันเหลืองมาก
เนี่ย อืม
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 ดูดิ
อืม โอ
แปรงฟันบ้าง้นะหนูนะ
อ
เออื
มเสียงอ้นร้องนะคะ
เพิ่งจะได้ยินเสียงอ้นร้องนี่แหละ
เนาะ
เสียงเหมือนเด็ก
อืม อืม เสียงเหมือนเด็กเลย
อืมก็ให้กล่อมอย่างเงี้ยแหละ
เหรอ
ข้ามันคือผู้ใดบ่รู้จากนี้ยางมาก
เออ
โอ้
ว่าไม่
โอ้ยเด็ก
นุ่มนุ่มมาก
ใส่ละ
หน่อยอยู่ใส่ห้องเนาะ
เลยเนาะ อืม
<laughs> ตีหลอก
เจ้าคุณคือโตแล้วแต่มันคือ
เนาะ
<laughs>
เสียง เอาแล้วไอ้ไหนอยู่ในกรงอ่ะ
ดู
ไอ้นั่นควายน้อย ควายน้อยกับควาย
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
ควายน้อยในอีก
ขอดูหน่อยสิ
<laughs> ตอนนั้นไร้ขน
ไม่เคยเห็น
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นเลยโอ้
เดี๋ยว
อ่ะยกลงมา
นี่เอง โอ้นี่นะคะ
เฮ้ย
โอ้เหมือน
ตัวอะไร
ควายน้อย
เหมือนฮิปโปเลยเนาะ
แมนบ่
ควายน้อย เหมือนฮิปโปเลยเนาะ
เออ
เอาทำไมต้องเอาไว้สูงขนาดนี้
กลัวหมามันคาบ
มา
เอาเหรอ
โอ้ ไม่สรรหามาเลี้ยงได้ฮะเนี่ย
อ้าวถุงทอง นั่นนั่นเดินมาแล้ว
อันนี้
เดินมาแล้ว
อ้าวลงจากรถแล้วนี่ไง
นี่นะ
อันนี้
นี่แหละนี่แหละ
คะอ่ะ
นี่เพิ่ง
นี่
เพิ่งอาบน้ำ
อ๋อ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
เออควายน้อยเหรอ
โอ้ยมีขนจมูกด้วย
ไม่ไม่ขนแต่จมูกแต่แต่ตัวนี้เขาไม่มีขนเลยนะ
เออ อื
เหรอ
ม
อืม
มาลงมา
อืม
เออ
อันนี้เป็นเป็นสัตว์ที่เลี้ยงแบบเลี้ยง
จับง่ายๆ
อันนี้เขาเรียก
เพื่อดู ดูใช่ไหม สัตว์เพื่อความสวยงาม
เลี้ยงเพื่อเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
เพลิดเพลิน
ไอ้ไม่ไม่ไม่
จับดูหน่อย
เขา
อุ้ย อุ้ยทำไมตัวอุ่นจัง
ขยายสายพันธุ์
ทำไมตัวอุ่นจังอ่ะ
เออเนาะ
เนาะ
เออมันไม่เย็นนะ
อืม
ไอเขาเขาเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาสายพันธุ์เขาเลี้ยงเอ่อให้ให้
อ๋อ
อ่ามันจะเป็นปกติมันจะเป็นตัวดำ
อ
อืม
ดำทั้งตัวแล้วก็ตัวสีนี้แบบ
ืม อ
อ๋อ
เผือกทั้งตัวแล้วนี้มันผสมมา
ืม อืม
ผสมมาก็
ดูดิ
กินแปลกไหม
แต่ตัวนี้แค่สี่เดือน
เนาะ
อุ้ย
โอ้
แล้วใหญ่สุดอ่ะ
ใหญ่สุดก็สองโลสามโลนู่นแหละ
โอ้
ก็พอๆกับถุงทอง
อ๋อก็พอๆกับอ้นนั่นแหละ
ถุงทองงง
อืม
งงว่าตัวอะไร
ก็เลย งับซะเนาะ
<laughs>
คือสั้นเถอะล่ะ
บาทนี้
มาไปคือสั้นเถอะ
นี่
บาทนี้ ถุงท้อง
อืม
ย่านเขา
ไอ้นี่บ่ย่านนี่นี่เฮ้ยโอ้ตัวมันอุ่นเนาะ
<laughs> เนาะ
แปลก
มันแปลกตรงที่มันไม่มีขนนี่แหละ
เออ
อืม นี่ขนเขาแค่นิดเดียวเอง
มันเหมือนไอ้แมวแมวไอ้นั่นแมวแมวไม่มี
อืม
อืม
ขนน่ะแมว
เออใช่แมวไม่มีขนก็เพิ่งเคยเจอเนาะ
ตัวอะไร
เออ ควาย
ดู
ควายน้อย
ดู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 ตัวนั้น
แปลกไป
โอ้โอ้ยอุ้ยนั่นเขากินใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้น
ตัวแปลกๆมา
ใช่ไหมที่เขากินเยอะอ่ะใช่ไหม
เฮ้ เอ้าเจ้าเอาควายน้อยมาเลี้ยงบ่
ตัวนี้ยิ่งดัง
ควายน้อย ควายตู้
เคยเคยเคยเห็นอ้นร้องเหมือนเด็กไหม
ถ้าเราไม่เคยเห็นไม่รู้เลยนะว่าตัวอะไร
ไอ้นี่ได้ยินบ่อย
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยเพิ่งได้ยินนี่แหละ
ไม่เคยแต่หนวกหูมากเลย
โน
เหรอ
<laughs> จริงเหรอ
ร้องทุกคืน
จริงเหรอ
มันร้องมันเบาๆแต่
ว่าอยู่ยิ่งอยู่ใกล้ๆจะไม่ได้ยินเสียงเลยเลยไหม
แต่ถ้าเราอยู่กลางป่าเราอาจจะกลัวผี
วิ่งสิครับ
อ๋ออยู่ในนั้นใช่ไหม มันเหมือนเสียงเด็กอ่ะเนาะ
เอ้าไอ้ไอ้นี่มันคืออะไรนี่สรุป
อืม
อันนี้คือเอ่อเขาเรียกว่าหนูฮิปโป
ฮะ
หนูฮิปโป
หนูสายพันธุ์ฮิปโปเขาเรียกหนูหนูฮิปโป
เออเพราะว่าตัวมันคล้ายๆกับฮิปโปอยู่
เออ
อืมใช่
ไหนเอาหน้ามันมาดูชัดๆดิมันเหมือนฮิปโปบ่
ดู
เหมือน
เนี่ย
หนูบ่นี่
มีขนแค่นี้แหละแค่จมูก
มันเป็นหนู
เอาเรามาเลี้ยงทำอะไรอ่ะ
ขนแค่นั้น
มาเลี้ยงขยายสายพันธุ์
เพื่อความเพลิดเพลิน
สวยงามใช่ไหม
อืม
เออตอนนี้เขากำลังฮิตอ่าตัวนี้มันอยู่ที่สี่เดือนยังยังผสมพันธุ์ไม่ได้
โอ้เนื้อมันแบบไม่ต้อง
อย่าไปอย่าไปจิ้มเดี๋ยวเขาจักกะจี้
ไม่ต้องไปไม่ต้องทำอะไรยาก
คือมันไม่ได้แบบเอาขนออก
ต้มเนาะ สีกสีกตอนเนาะใส่ผักแพรวเนาะ
เอ้
คือ
ย
ปกติหนูเขาต้องเอาไปอันอังไฟก่อนเนาะเอาขนมัน
เออ
แมน
ออก
อันนี้มันมีคนเด้
อันนี้บ่ทัน
อันนี้บ่มีขนอุ้ยแสบขนาด
โอ้
คือความกับควันอ่อนแท้
ยเอาละเอาละเอาละ
โอ้ยเห็นปั๊บก็จะเอาไปเลยเนาะ
ว่าเป็นตา
โอ
อืม
กับควันอ่อนแท้
้มันเป็นอย่างมันคือสันเถอะนะ
มันตกใจปกติไม่ค่อยอุ้มตัวนี้
อืมตกใจ
อืม
อันนี้สองตัวนี้ อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
โอ้
เนาะมีอาบ
โอ้แต่ทำไม
โอ้
น้ำด้วย
ตัวอุ่นจัง
อาบน้ำลง ว่ายน้ำในกระมังไม่ได้ทำคลิปเนอะเมื่อกี้นี้
โอ
จริงเหรอโอ้ทำไม้ไม่ทำเนาะ
อืม ลอยน้ำใน
เออ
โอ้จะได้ดูเนาะ
กระมัง
เจ้าคือสรรหาแต่แนวมาเลี้ยงเลย
อืม
<laughs>
<laughs> มีความรู้สึกว่ามีความสุขเมื่ออยู่กับสัตว์
แมน
เจ้า
<laughs> จริงๆมันไม่เถียงเรานะแม่
อืม
อืม
เออ
เออแล้วว่าอะไรก็
เจ้าสิมาแนวนี้เลยแม่นบ่ตอนนี้
เออ มาแนวนี้แล้วจะ
อืม
น้องอุ่น
อยู่กับ
เอากินเม็ดข้าวโพด
อ้นไหมอ่ะแล้ว
ตัว
ละ
มันมันสิเข้ากันได้กับอ้นบ่นี่มันสิไปน้ำกันได้บ่นี่
นี้
โอ้อันนี้คนละสายพันธุ์
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ
มันสิเอาเอาไว้น้ำกันได้
ืม
ฮัลโหล
อยู่บ่หรือว่า
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
คอยก็เอาเอาขึ้นสูง
อุ้ยเดี๋ยวหลุดนะคุณโทนี่เดี๋ยวหลุดออกมา
โอ้ยมัน หลุดออกมานี่เอาลงเอาไปงับได้นี่เด้
ไม่หลุด
อืม
โอ้เอาเอานึกว่าตอนนี้
อุ้ย
ก็ว่าโอ้ ว่าสิว่าอ้นขึ้นไง
<laughs>
เฮ้ย
เอาไง
มันเป็นจังไดมันบ่บ่บ่หือบ่หยังเลยบ่นี่มันได้บ่ได้กินหนูบ่
อืม อืมนี่เสียงมีแต่
อืม อ
อ๋อื
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งอัน
อุ่น
อะไรนะ
อุ่น
บักอัน
ร่วงมึงเด็ก
โอ้โอ้
ลีโก้มันลีโก้มันห้องมันมือมันคืน
โอ้ไอ้มนไอ้มนเนี่ยไปน้อวะ ลูกออกไปแล้ว
นี่นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ